สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาดูกล่องแปลงไฟมอเตอร์จากไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ให้ใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้นะคะ กล่องตัวนี้สามารถทำให้มอเตอร์ไฟโรงงานมาใช้ไฟบ้านได้นะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า กล่องตัวนี้จะทำยังไง และมีส่วนประกอบในกล่องมีอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้เมียช่างจะ อธิบายให้ละเอียดเลยนะคะ แต่ภาพก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าช่างทองได้ ทำกล่องนี้ให้ลูกค้าอยู่นะคะเนาะเมียช่างก็จะมาถ่ายทำให้รับชมนะคะ ก็เป็นการถ่ายตามมือช่างทองที่ช่างทองทำงานเลยนะคะ เนาะที่ช่างทองใส่อยู่เป็นเบเกอร์ นะคะเมียช่างดูนะ เบเกอร์ไฟเข้าค่ะ นี่นะคะ ต่อสายไฟอยู่เนาะ ซึ่งถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทำตามได้เลย แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดหาอุปกรณ์ไม่ได้นะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามเมียช่างได้เนี่ย เมียช่างจะ แปะเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะคะ กล่องนี้ก็ทำให้ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ในช่องเมียช่างนะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ตัวนี้เอาไปใส่ มอเตอร์กับโรงกลึงนะคะ แต่โรงกลึงนี้เป็น เอฟ ซี ใช้คนเดียวเนาะ เมียช่างจะเน้นย้ำเพราะกล่องแปลงไฟจะต้องมีการสับเบเกอร์หน้าทองขาวนะคะ ข้างล่างคือเบเกอร์หน้าทองขาว เดี๋ยวช่างทองจะเขียนให้ไว้ให้เนาะ ถ้าในหลายๆคลิปจะเห็น แต่ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนการทำนะคะ ช่างทองยังไม่ได้เขียนนะคะ ข้างบนเป็น ไฟเข้านะคะเนาะ ซึ่งโรงกลึงเครื่องกลึงก็ทำได้ค่ะ แต่ว่า เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะคะ คนที่จะใช้กล่องนี้ต้องเข้าใจการทำงานของกล่องนะคะ แต่เมียช่างจะ เน้นและแนะนำว่าให้เป็นมอเตอร์ที่เดินทางเดียว ถ้ามอเตอร์เดินสับซ้ายขวาจะไม่แนะนำนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ แต่ต้องอยู่ในดุลพินิจของช่างทองนะคะ ว่า จะสามารถส่งกล่องนี้ไปให้ได้ไหม สามารถทำได้ไหมนะคะ แต่สำหรับ เอฟ ซี ท่านนี้ทำได้ค่ะเนาะ เพราะแล้ว เอฟ ซี ก็อยากได้กล่องนี้นะคะ พยายามว่าอยากให้ทำให้ก็เลย ช่างทองก็เลยทำให้นะคะ
ถ้ามีโอกาสถ้าว่างจะ ทำไปต่อออโต้ให้ดูนะครับ แล้วก็จะทำซ้ายขวาให้ดูด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วช่างทองบอกว่า ในคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ช่างทองจะต่อแบบ auto ให้ดูนะคะ แบบ auto ก็คือเราไม่ต้องมาสับเบรกเกอร์หน้าทองขาวนะคะ คือสับไฟเข้าตัวเดียวก็สามารถใช้มอเตอร์ตัวนั้นได้เลยเนาะ ก็จะเป็นการใส่ติดตั้งหน้าทองขาว ติดตั้ง capa run capa start ไว้ในตัวมอเตอร์เลยนะคะ ก็มีงานเข้ามาค่ะ แต่ต้องรอคิวค่ะ ตัวตัวงานตัวเนี่ยตัว auto เนี่ยมีค่ะ แต่เมียช่างนัดลูกค้าว่าน่าจะเป็น น่าจะรอเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ ก็เลยบอก เอฟ ซี ไว้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูก็ติดตามรับชมนะคะ กดติดตามช่องเมียช่างไว้เลยค่ะ มีคลิปอีกมากมายเลยค่ะ ให้ได้รับชมนะคะ แล้วก็เข้าไปดูในช่องได้นะคะ เกี่ยวกับการซ่อมนะคะ แล้วถ้าดูคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจก็โทรสอบถามได้ค่ะ แล้วก็ต่อแบบซ้ายขวานะคะ ช่างทองก็จะบอกเทคนิคให้ แต่ต้องรับชมคลิปต่อๆไปนะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้คือหน้าทองขาวสีดำนะคะ เส้นสีดำจะเป็นหน้าทองขาวเนาะ เห็นไหม ส่วนสายไฟเข้าจะเป็นตัวสีขาวนี้นะคะ แล้วก็จะออกมาเส้นยาวออกมานี่เส้นหนึ่งนะคะ นี่ นี่คือจะไปมอเตอร์นะคะ ไปหามอเตอร์
ไม่ใช่ครับ ตัวนี้ไฟเข้าครับ
ตัวนี้ไฟเข้าค่ะ
ชุดนี้ไฟเข้านะครับ ตัวมอเตอร์เดี๋ยวจะใส่ terminal ให้นะครับ
อ๋อ พี่ทองดัดแปลงใหม่ค่ะ เนาะ เป็นการเพิ่ม เพิ่มอุปกรณ์เข้าไปอีกนะคะ เนาะ
เราได้อัปเดตมาใส่ terminal
อัปเดตมาใส่ terminal ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลยจ้า อ๋อ เดี๋ยวก็จะมี capa run capa start นะคะ
ก็ จะ
เดี๋ยวแม่ช่างจะถ่ายค่า
ใส่ terminal กัน
capa ทั้งสองรุ่นให้ได้รับชมด้วยนะคะ นี่เนาะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ช่างเอา capa ให้ดูค่ะ นี่คือชุด capa นะคะ นี่คือ capa start ค่ะ นะ capa start นะคะ กล้องมันไม่โฟกัสให้เลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ สามร้อย ยู เอฟ สี่ร้อยห้าสิบโวลต์ ต่อขนานกันนะคะ ต่อแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ต่อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาชุดนี้แหละค่ะ ติดตั้งเข้าไปในกล่อง นี่คือ capa start นะคะ เดี๋ยวเรามาดู capa run กันค่ะ พี่ลองขอหน่อย อ่า นี่ capa run จ้า นี่นะคะ capa run หรือ capa แช่นะคะ ถ้าช่างทองเรียกช่างช่างทองก็จะชอบเรียก capa แช่นะคะ แต่ก็มี เอฟ ซี บางท่านว่าเรียกไม่ถูก ต้องเรียกให้ถูกก็เลย เรียกให้ถูกแล้วค่ะ เนาะ แต่ก็ยังจะมีช่างทองก็ยังจะพูดคาปาแช่อยู่นะ ถ้าเป็นช่างทองพูดนะ แต่เมียช่างก็จะพยายามปรับปรุงเนาะ จะได้ถูกใจ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ นี่คือคาปารันนะคะ สี่สิบห้า ยู เอฟ นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะคะ สำหรับคลิปนี้แล้วก็หลายๆคลิปเลยนะคะ เมียช่างจะบอกค่าคาปาตลอดเลยนะคะ ส่วนคาค่าคาปาชุดนี้จะใช้ได้กับมอเตอร์ สามแรงถึง สิบ แรงนะคะ เนาะ ใช้ได้ค่ะ ใช้กับมอเตอร์ สาม แรงถึง สิบ แรง ส่วนเบเกอร์ก็จะอยู่ที่ สิบห้า แอมป์นะคะ แต่ถ้ามอเตอร์ สิบ แรงขึ้นไปก็จะเป็น ยี่สิบ แอมป์นะคะ ทั้งสองตัวเลยค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนช่างทองติดตั้งเนาะ
เราจะเน้น เน้นพานา
ค่ะแต่ว่าช่างทองบอกว่าถ้าเบเกอร์
นะครับ
ช่างทองก็จะเน้นยี่ห้อพานานะคะ เพราะว่าใช้มาหลายยี่ห้อเหมือนกันเนาะ ดีที่สุดน่าจะเป็นพานา เพราะเขาเขาจะตัดเร็ว เขาทำงานได้มีประสิทธิภาพโอเคมากเลยค่ะ เนาะ เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยจ้า ตอนนี้ช่างทองได้ยึดคาปาทั้งสี่ตัวแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ยึดลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็จะมี terminal ด้วยนะคะ ที่เพิ่มมานะคะ ตัวนี้คืออัปเดตกล่องขึ้นมาใหม่นะคะ เนาะ สายมอเตอร์ก็จะมาจ้ำในกล่อง terminal นี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ช่างทองก็กำลังจะย้ำหางปลานะคะ เนาะ เมชั่นก็เลยถ่ายให้ได้รับชมเนี่ยค่ะ ส่วนภายในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะ
นะครับสาม
บอกว่าสาย ยู วี ดับเบิลยู นะคะ แล้วก็ไปจ้ำที่มอเตอร์จ้ำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไป test ในมอเตอร์จริงๆให้ดูเป็นมอเตอร์ที่ร้านของเมียช่างนะคะ แล้วก็ลองใช้งานมอเตอร์ สามร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วเรามาใช้ไฟบ้าน ร้านเมียช่างเป็นไฟบ้านนะคะ สองร้อยยี่สิบ นะคะ กล่องนี้ซึ่งจัดทำมาหลายสิบกล่องแล้วนะคะ ใช้ได้ค่ะ เนาะ เดี๋ยวเมียช่างจะถ่ายคลิปนี้แบบยาวๆเลยนะคะ อธิบายให้ฟังจนเข้าใจ ส่วนถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป อย่าลืมกดติดตามช่องเมียช่างด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เมียช่างได้ผลิตผลงานดีๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนที่ช่างทองต่อสาย ยู วี ดับเบิลยู ตรงนี้เนาะ ค่ะ เราก็จะมาจ้ำหัวสายกันเลยนะคะ สายเส้นที่ช่างทองถืออยู่มาจากไหนบ้างคะ
ก็จะมี capa run capa start นะครับ สีดำนะครับ
สีดำจะเป็นคาปารัน คาปาสตาร์ทต่อแบบนี้นะคะ
ตัวนี้ก็เป็นไฟ
ตัวสีขาวนี่คือมาจากไฟเข้า
ไฟนะครับ ไฟสองร้อยยี่สิบนะ
นี่เป็นไฟเข้าเนี่ยค่ะ ไฟสองร้อยยี่สิบเนาะ เนี่ยค่ะ เส้นนี้คือไฟสองร้อยยี่สิบนะคะ ส่วนเส้นนี้คือคาปาต่อแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คาปาเนาะ
เดี๋ยวเราก็ทำการ ต่อไฟเข้าเลยครับ
เราก็จะจำไว้ที่ terminal เลยนะคะ กล่องนี้เป็นกล่องอัปเดตใหม่นะคะ ซึ่งกล่องอัปเดตตัวเนี้ยก็ได้ส่งให้ลูกค้าหลายกล่องแล้วนะคะ ซึ่งการทำกล่องแปลงไฟเมียช่างไม่แนะนำให้ไปซื้อมอเตอร์ไฟไฟโรงงานนะคะ แล้วมาซื้อกล่องแปลงไฟมาสั่งกล่องแปลงไฟเมียช่างไม่แนะนำนะคะ แต่แนะนำให้สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่มี มอเตอร์ไฟโรงงานแล้วย้ายที่ย้ายย้ายสถานที่แล้วต้องไปใช้ไฟบ้าน นะคะ ที่ใหม่ไม่มีไฟโรงงานอย่างเงี้ยค่ะเนาะคือเราจำเป็นที่จะต้องใช้มอเตอร์ตัวนี้ เพื่อประหยัดต้นทุนนะคะ โดยการที่เราจะใช้มอเตอร์เดิม เพียงแค่เรามีกล่องแปลงไฟกล่องนี้ก็สามารถใช้มอเตอร์เดิมของเราได้นะคะ เนาะ ไม่แนะนำให้ไปซื้อมอเตอร์ไฟไฟโรงงานแล้วเอามาใช้กับกล่องนะคะ เพราะมันจะมีความยุ่งยากตรงที่เราจะต้องคอยมาสับ เบรกเกอร์หน้าทองขาวนะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะทำให้ดูนะคะเนาะคลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะคะ แต่ว่าขอความกรุณา เอฟ ซี รับชมให้จบคลิปนะคะ แล้วจะเข้าใจเพราะว่า เอฟ ซี บางท่านสั่งกล่องเมียช่างแต่ไม่เข้าใจระบบหน้าทองขาวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะต้องย้อนให้ เอฟ ซี ย้อนกลับมาดูคลิป นะคะ จนเข้าใจระบบเนาะ นี่ค่ะ
อันนี้เราก็จะต่อสาย
ตัวนี้คือสายมอเตอร์
U U V กับ U V W นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อสาย ยู วี ดับเบิลยู นะคะ เดี๋ยวช่างทองจะทำสัญลักษณ์ไว้ นะคะ นี่คือสายมอเตอร์ อีกฝั่งหนึ่งคือสายไฟเข้า แล้วก็สาย capacitor นะคะ สำหรับค่า capa เมียช่างก็ได้บอกไปต้นคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะคะ
ก็แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งแล้วก็
เป็นการอัปเดตกล่องขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อให้ ปลอดภัย
เพื่อให้มันง่ายต่อการใช้งานแล้วก็ลูกค้าไม่สับสนนะครับ
เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะคะ และลูกค้าก็จะได้ไม่สับสนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากถึง เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ เมียช่างและช่างทองตั้งใจทำงานที่จะลงคลิปนะคะ ก็อยากให้ เอฟ ซี เข้าใจนะคะ ในการทำงานของช่างทองกับเมียช่างนะคะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมทุกคลิปเลยนะคะ ทุกคนมีหน้าที่การงานทุกคนเหมือนกันหมดนะคะ ยิ่งช่วงนี้เราต้องรักกันนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทุกๆท่าน กินสมุนไพรเยอะๆค่ะ บ้านเมียช่างนะ มีสมุนไพรไว้ตลอดเลยนะคะ แมสแล้วก็แมสสำคัญมากนะคะ แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆค่ะเมียช่างก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยนะคะ เราจะต้องผ่านพ้นโรคร้ายไปด้วยกันนะคะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เมียช่าง ถ้าเอ่ยชื่อคงไม่หมดทุกท่านแน่ๆเลยค่ะ แต่เมียช่างจำได้นะคะว่า เอฟ ซี ท่านใดที่มาดูบ่อย แต่การที่มาดูก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ถ้าไม่คอมเมนต์เนี่ยเมียช่างไม่รู้นะคะ ว่าท่านมาดูบ่อยแค่ไหนเนาะนะคะ คอมเมนต์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจก็ได้ค่ะ คอมเมนต์อะไรก็ได้ แค่ให้เมียช่างรับรู้นะคะ ก็คือว่าว่าท่านได้มาคอมเมนต์นะคะก็คอมเมนต์ไว้เราจะได้รู้จักกันเนาะท่านใดเป็น เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องเมียช่างเป็นอีกช่องหนึ่งที่จะให้ความรู้กับท่านได้นะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะเนาะทุกคลิปเป็นความรู้หมดเลยนะคะ เป็นความรู้จริงๆจากงานจริงๆนะคะ
นี่ก็ U นะครับ
ตามมือช่างทองเลยนะคะ
U V W นะครับ อ่า
กล่องแปลงไฟกล่องนี้จะส่งไปนครราชสีมานะคะ เดี๋ยวเราจะลองมอเตอร์นะคะ ให้ดูด้วยนะคะ ลองใช้งานมอเตอร์จริงๆให้ดูด้วยนะคะ
สายนั้นก็จะเข้ามอเตอร์นะครับ
นะคะ ภายในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้
สายนี้สายนี้ก็เข้าไฟเมนที่บ้านนะครับ
นี่ค่ะ นี่ นี่คือที่มัน นี่นะคะ สองร้อยยี่สิบ นี่คือสายไฟเมนนะคะ เห็นไหมคะ ช่างทองก็จะเผื่อไปให้นะคะ ส่วนสายไฟเนี้ย ให้จ้ำกับเมนเลยนะคะ จ้ำกับคัตเอาท์เลยนะคะ เพราะไม่งั้นไฟตกก็จะใช้กล่องนี้ไม่ได้นะคะ เนาะ แต่เท่าที่ส่งให้ เอฟ ซี มาไม่ไม่ได้มีปัญหาตรงสายไฟเมนเลยนะคะ อย่าต่อพ่วงนะคะ ต้องเป็นจ้ำกับคัทเอาท์เลยนะคะ แล้วก็จะไปดูอีกทีก็จะเป็นการลองใช่ไหมคะ เดี๋ยวตอนลองเราก็จะมาใส่หางปลาตรงนี้นะคะสำหรับมอเตอร์สามสายนี้เนาะนี่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนลองเลยในขั้นตอนลองแล้วนะคะ
ค่ะ ตอนนี้อยู่
เดี๋ยวช่างทองจะมาจ้ำสายสำหรับมอเตอร์สามร้อยแปดสิบให้จับเป็นไฟสองร้อยยี่สิบก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาจ้ำสาย U ก่อนค่ะ ตีกล้องค่ะ แล้วก็ V นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่างทองจ้ำเสร็จเดี๋ยวแม่ช่างจะถ่ายใกล้ๆให้ดูนะคะ เป็น V นะคะ V แล้วก็ W ค่ะ ค่ะ เนาะ ซึ่งมอเตอร์ช่างทองได้จับเป็นไฟสองร้อยแล้วนะคะ เราต้องจับเป็นไฟสองร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะจ้ำหัวสายกล่องแปลงไฟนะคะ กล่องแปลงไฟก็จะจับอย่างนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวมาต่อไฟให้
ค่ะ แล้วนี่ก็คือกล่องแปลงไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปก็คือต่อสายไฟเมนนะคะ ต่อกับคัทเอาท์เลยนะคะ ซึ่งสายไฟเมนมาจากสายไฟเส้นนี้นะคะ เส้นที่มาตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปต่อสายไฟเมน ก็คือสายที่ออกจากกล่องอะค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะเนาะ ที่ออกจากกล่องนะ แล้วเราก็จะไปต่อที่คัทเอาท์ของไฟบ้านเราเลยนะคะ เนาะ จะไม่พ่วงนะคะ ให้อยากให้เป็นคัทเอาท์ของเมนเลยเนาะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูกล่องกันเลยนะคะ ข้างในก็จะเป็นมีคาปา มี terminal นะคะ
ทดลอง
ค่ะ
เสร็จแล้วก็อย่างนี้
ค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยจ้านะคะ ย้ำนะคะว่าเบรกเกอร์หน้าทองขาวสำคัญมากนะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะให้ฟังเสียงมอเตอร์นะคะว่ามอเตอร์ออกตัวได้แล้วนะคะ เรา standby เบรกเกอร์หน้าทองขาวไว้นะคะ แล้วเราก็เปิดไฟเข้าแล้วปิดหน้าทองขาวเลยเห็นไหมคะ ตอนนี้มอเตอร์หมุนแล้วค่ะ ช่างทองกำลังจะวัดกระแสให้ดูนะคะ
อยู่ที่ห้านะครับ
กินอยู่ที่ห้านะคะ สาย U สาย V
สี่
สี่ กินอยู่สี่ค่ะ สาย W
ก็ หลักๆเลยก็กินอยู่ประมาณห้าแอมป์นะครับ
ค่ะ หลักๆเลยก็กินอยู่ที่ประมาณ ห้า แอมป์นี่นะคะ ขั้นตอนการทำงานนะคะ เมียช่างจะบอกแบบละเอียดเลยนะคะ และสำคัญมากสำหรับกล่องแปลงไฟนะคะ เอฟ ซี ที่ได้กล่องแปลงไฟไปแล้ว ต้องทำความเข้าใจกับกล่องแปลงไฟ ก่อนที่เราจะสตาร์ทมอเตอร์ทุกครั้งให้เรา standby กด standby หน้าทองขาวไว้เพื่อเตรียมพร้อมมอเตอร์ แล้วเปิดไฟเข้า เดี๋ยวให้ช่างทองเปิดไฟเข้า พอเปิดไฟเข้าปุ๊บ ช่างทองจะนับหนึ่ง สอง แล้วก็จะมาปิดที่หน้าทองขาว คือเราสังเกตว่ามอเตอร์เราหมุนได้ ก็ให้ปิดที่หน้าทองขาวทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวช่างทองจะเอาไว้ใกล้ๆเพื่อให้
ดูมอเตอร์ด้วยนะครับ
เอฟซีเห็นนะคะ นี่นี่คือตัวมอเตอร์นะ อ่ะ เปิดไฟเข้า หมุนได้แล้ว ปิดเลย เห็นไหมคะ เพราะหน้าทองขาวมีแค่หน้าที่สตาร์ทนะคะ ทำให้มอเตอร์สตาร์ทออกตัว มีแค่หน้าที่ออกตัว พอเขาออกตัวได้ ต้องส่งให้มอให้ capa run ทำหน้าที่ต่อไปนะคะ เนาะ ชุดสตาร์ทจะมีแค่หน้าที่สตาร์ทนะคะ หน้าทองขาวทำให้มอเตอร์สตาร์ทได้นะคะ ส่วน การทำ auto ก็คือเราจะเอาชุดหน้าทองขาวกับชุด capa เนี่ยเข้าไปในมอเตอร์เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ช่างจะทำคลิปให้ดู ขอเวลาหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อืม ดูมือเลย เห็นไหมคะ มอเตอร์ตัวนี้มันสตาร์ทได้นะคะ อยู่ที่โหลดของมอเตอร์เรานะคะ ให้สังเกตเอา เมียช่างไม่สามารถบอกได้ว่ามอเตอร์ เอฟ ซี จะ ปิดหน้าทองขาวได้ตอนไหน แต่หนึ่งถึงห้าค่ะ ไม่เกินห้าต้องปิด ถ้าเราไม่ปิดเบรกเกอร์หน้าทองขาว มอเตอร์เราจะไหม้ทันทีเลยนะคะ เนาะ เพราะว่าเขาทำงานแยกกันนะคะ ถ้ามอเตอร์ไฟบ้าน เขาจะมี capa run capa start แล้วก็มีหน้าทองขาวนะคะ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไฟโรงงานจะไม่มีค่ะ เนาะ กล่องนี้คือกล่องจำลอง ชุดขึ้นมาเพื่อให้เราใช้มอเตอร์ สามร้อยแปดสิบโวลต์นะคะ แล้วมาเสียบไฟบ้านได้นะคะ โดยที่ไม่ยุ่งยากถ้า เอฟ ซี เข้าใจเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เมียช่างก็ลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หรือถ้าใครสนใจกล่องก็โทรมาที่เบอร์เลยนะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะแปะไว้ใต้คลิป หรือไม่ก็ไปที่รูปโปรไฟล์เมียช่างนะคะ จะมีช่องทางการติดต่อนะคะ